안녕ค่ะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นปกคลิปนะคะ ตอนนี้มีนากำลังจะปล่อย A Kid from Seoul Collection สอง ตื่นเต้น ก็เป็น collection นะคะที่มี concept ด้วย เดี๋ยวมีนานะคะจะทำคลิปอธิบายนะ ขั้นตอนนะคะ The Making ของ collection นี้ ซึ่งมันจะเป็นคลิปที่แบบว่าสวยงามที่สุดนะคะ ที่ทุกคนจะเคยเห็นมา เพราะมีนาจะเล่นใหญ่นะคะ ลงทุนลงแรงแล้วก็เสียเวลาไปกับมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันน่าจะมาหลังจากที่ปล่อยขายไปแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โอเคเรากลับมาที่ตรงนี้กันดีกว่า ก็ collection นี้นะคะก็จะเกี่ยวกับเอ่อ concept นะ Mundane repetition ก็คือการทำอะไรที่แบบว่าซ้ำๆเดิมๆนะคะ โดยที่แบบไม่มีความหมาย ซึ่งสิ่งที่มีนาเห็นจาก concept นี้นะคะ ก็คือพนักงานออฟฟิศมีนาก็เลยทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบเออที่มันมี element แบบในออฟฟิศ ก็ collection นี้นะคะ มันก็จะมีความแบบ office wear อยู่ด้วย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเออ มันก็challenge นะคะสำหรับมีนาประมาณนึงอยู่ แล้วก็สำหรับทีมมีนาด้วย ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เสื้อยืดก่อนเลยละกัน น่าจะเป็นอะไรที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายสุด ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อยืดสีขาว ว้าย ก็เสื้อยืดตัวนี้นะคะ พูดถึงเสื้อก่อนนะ จะเป็นทรงเดียวกับตัวบอลลูนนะ เดี๋ยวมีนาขึ้นรูปให้ดู ก็มันจะเป็น oversize นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราซื้อเสื้อแบบปกติแบบไซส์เดียวกับเราอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ไซส์ M นะ ยกตัวอย่าง นั่นแหละมีนาก็แนะนำว่าให้ซื้อไซส์ M นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปเพิ่มไซส์นะคะ เพราะว่ามัน oversize อยู่แล้วนะ มันมีหลายคนมากๆเลยเขารอบตัวมีนานะซื้อแบบเผื่อมีนาแบบมัน oversize อยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างจะใหญ่ อ๋อ แล้วมีนาก็ได้feedback นะคะ จาก collection แรกของมีนานะ เกี่ยวกับคอเสื้อ ว่าแบบเออคอมันกว้างไปนิดนึงนะคะ แบบอยากให้มันแบบเล็กลงมาแคบลงมานิดหน่อยนะมีนาก็เลยเอาเข้าไปอีกนะสองนิ้ว ก็หวังว่ารอบนี้จะถูกใจทุกคนกันนะคะ เนื้อผ้านะคะมีนาก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ อย่าง collection แรกอะผ้ามันจะนิ่มใช่ไหมเออแต่รอบนี้มีนาอยากให้ผ้าเนี่ยมันมีความแบบอยู่ทรงนิดนึง เพราะมีนารู้สึกว่าเออถ้าผ้านิ่มเกินนะคะ มันจะยับง่ายกว่า ส่วนตรง tag นะคะมีนาก็เปลี่ยน tag นิดหน่อยนะคะ แบบเปลี่ยนดีไซน์หน่อย ให้มันดูแบบว่าเออ streetwear มากขึ้นนะคะ พออย่าง collection แรกใช่ไหมที่มันเป็นแบบยาวๆอะเออ มันดู feel แบบ luxury เกินไป เดี๋ยวมาพูดถึงลายข้างหน้านะคะ พูดถึงลายข้างหลังกันก่อน ตรงนี้นะคะทุกคนเสื้อยืดทุกตัวนะของ collection นี้ จะมีสกรีนนะคะคำว่า A Kid from Seoul นะ ถ้าถามว่าเออทำไมมันดูไม่ตรงนะคะ ก็มันผ่านแบบเอฟเฟกของ collection นี้นะ เดี๋ยวนะอธิบายฟังนะ แล้วก็จะมีป้ายสีม่วงตรงนี้นะคะ เย็บทับไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปแกะออกนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีสกรีนนะคะ แบบ hidden นะ มันจะเป็นแบบนูนๆออกมานิดนึง ซึ่งมันเป็นหนึ่งในวิธีสกรีนนะคะ ที่แพงมากๆเลยนะ แต่มีนาว่ามันคุ้มนะคะมีนารู้สึกว่า มันเท่โอเคกลับมาข้างหน้านะคะ นี่มีนาใช้ ดี ที จี นะ เพราะมีนารู้สึกว่ามันมีสีเยอะนะคะ คือถ้าเป็น silk screen ธรรมดาไม่ได้หรอก ส่วนลายตรงนี้นะคะที่มานะคะก็คือมันเป็นโลโก้ A Kid from Seoul เนี่ยแหละ แต่ว่ามีนาเอาไปซีล็อกนะคะ แล้วก็แบบขยับขยับนะ แล้วมันก็เข้ากับธีมออฟฟิศด้วยนั่นแหละ อ๋อ แล้วก็จะมีคำว่า A Kid from Seoul นะคะ เป็นแบบเหมือนเป็น grid เลยนะ คือมันจะเป็น feel เหมือนเป็นบล็อกอะซึ่งสำหรับมีนานะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในออฟฟิศอะทุกคน แบบในออฟฟิศที่มันจะเป็นแบบที่มันจะเป็นบล็อกบล็อกอะเออ แบบตัวใครตัวมันอะอันนั้นเรียกว่า cubicle นะ ก็นี่แหละซื้อตัวแรกนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวที่มีนาใส่อยู่นั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นลายที่มีนาชอบที่สุดนะคะ เสื้อยืดนะของ collection นี้นะ ข้างหลังอาจจะมืดนิดนึงนะคะ ทุกคนแสงมันเปลี่ยนนะ ลายอันนี้นะคะก็จะเป็น keycap นะคะ ทุกคนที่แบบว่าถูกใช้งานแบบรัวๆนะคะ จนสีมันแบบถลอกถลอกออกนิดนึง อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของตัวแรกนะคะ ที่แบบว่าถ้าจะพิมพ์คำว่า a kid from seoul เป็นภาษาเกาหลีนะนั่นแหละก็อันนี้ก็ ดี ซี จี เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโคตรแพงเลยนะจริงๆแล้วก็ข้างหลังเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่สีม่วงแต่เป็นสีขาว อันนี้สีม่วงนะคะ จะเป็นของเสื้อยืดสีขาวตัวเดียวนะ แล้วก็มีป้ายเหมือนเดิมนะคะนี้ไม่ต้องแกะออกนะ ทรงเสื้อเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น oversize นะ แต่ที่มีนาสังเกตนะคะ ผ้าสีเทานะมันจะมีความนิ่มกว่านิดหน่อย อันนี้มีนาก็บอกให้รู้ไว้เฉยๆนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะของเสื้อยืด อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะ ใช้วิธี puff screen นะคะแดดออก หรือว่าสกรีนนูนนะ ก็คือสกรีนนูนนะคะ จะไม่เหมือน hydrangea นะ hydrangea นะคะ จะเป็นการสกรีนแบบซ้ำไปเรื่อยๆนะ แบบซ้ำๆๆนะ ซึ่งมันแบบมันจะแบบคมมาก อันนี้คือสีพิเศษนะคะ ที่แบบเออ มันโดนความร้อนแล้วมันจะพอง ก็เป็นวิธีสกรีนยอดฮิตนะ ของแบบเออหลายๆแบรนด์ที่เขาใช้กันนะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะคะ แท็กสีขาวนะคะ แล้วก็ป้ายนี่ ก็เสื้อยืดนะคะมี สาม ลาย สาม สีนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วหมดเลยนะมีนาไม่น่าจะ restock ก็มีนาฝากด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าพวกราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีนาขึ้นไว้ให้ อือ ตัวนี้ โอเค อันนี้มีนาต้องบอกตามตรงนะคะว่าตัวเนี้ยจะไม่ใช่เสื้อ hood ที่แบบราคาถูกแน่นอน คือถ้าทุกคนดู material นะคะ แล้วก็ดู detail ต่างๆ ทุกคนน่าจะพอเข้าใจมีนานะ อย่างแรกก่อนเลยนะคะ ผ้านะนี่มีนาใช้เป็นผ้า fleece นะ โอเค ก็มีนารู้สึกว่าเออทุกคนน่าจะรู้จักไอ้ผ้า French terry นะที่เป็นเหมือนเกล็ดปลา ซึ่งมีนาก็ตัดสินใจอยู่ สอง อย่างนะคะ เพราะถ้าเป็นผ้า fleece เนี่ยมันจะมีแบบโพลีผสม พอมีนาทดลองทำสองผ้านะคะ กลายเป็นว่ามีนาชอบผ้านี้มากกว่า เพราะว่ามันอยู่ทรงกว่านะคะ มากกว่าผ้า French terry นะ เพราะผ้า French terry มันจะย้วย ก็ตัวนี้หนาอยู่นะ โอเค เรามาดู detail เลยก่อนเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อ hood อืมตรงเนี้ยมันจะเย็บลงมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีนี่เย็บลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เป็นกระเป๋าข้างหน้านะคะแป๊บนึงนะทุกคน เนี่ยค่ะ มันจะเป็นโค้งอย่างนี้นะ มีนารู้สึกว่าอยากทำให้มันดู unique นะ ดูแบบไม่เหมือนใคร แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสกรีนไฮเดนนะคะ โลโก้แบรนด์ แล้วก็จะมี detail นะ เย็บตรงนี้นะ ตรงแขนเสื้อ อันนี้ก็จะมีหมวกเลยนะทุกคน ส่วนข้างหลังก็จะมี detail เย็บนะคะสองข้างนะ คู่มาอย่างนี้นะ มีนารู้สึกว่าเออ มันทำให้ดูแบบมี detail เยอะดีนะ เนี่ยแล้วก็รอยเย็บตรงนี้นะคะ เนี่ยสองเส้นนี้นะ มันก็จะต่อไปถึงตรงหมวกเลย ชัดเจนนะคะ นี่ลายสกรีนข้างหลัง ก็เป็นสกรีนนูนเหมือนกัน แล้วก็มีคำว่า Mundane นะคะ นี่ repetition นะ สกรีนธรรมดา แล้วก็มีป้าย tag ด้วยเอาจริงนะทุกคนพอมันมีสกรีนนูนบนผ้านี้นะคะมีรู้สึกว่ามันทำให้ดูแบบมีมิติมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะมีนาทำทั้งหมดมีแค่สองไซส์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีไซส์นี้นะไซส์ M แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นไซส์ L นะที่ความจริงมันเหมือน เอ็กซ์ แอล นะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ มีนาแนะนำนะคะว่าให้ดูตารางไซส์ก่อนนะคะ จะได้วัดแบบเออให้มันชัวร์ๆนะ ก็อย่างมีนานะคะมีนาใส่เป็นไซส์ M นะไซส์นี้ จริงๆอ่ะมีนาก็คิดอยู่นะว่าเออจะทำไซส์เล็กอีกไซส์หนึ่งดีไหมแต่มีนาเป็นคนที่ชอบใส่อะมันให้มันมีความแบบ oversize นิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มันมีเอฟเฟกต์นี้นะ ก็เลยไม่ทำไซส์เล็กออกมา แล้วก็ซิปนะคะซิป ซิปอันนี้นะคะเป็นของ วาย เค เค นะคะทุกคน เป็นซิปวิสลอนนะคะ วาย เค เค นะ เป็นสีพิเศษที่มีนานะคะ สั่งผลิตออกมานะคะ เพื่อแบบ เสื้อ hood ตัวนี้สีนี้โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นแล้ว cost ก็จะสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามีนาเคยจริงๆก็เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนาตามหาเสื้อ hood ที่มันแบบว่าเสื้อ hood สีแบบที่มันถูกใจอยู่มีนาก็เลยแบบเออถ้ามีนาทำออกมาก็คือทำให้แบบตัวเองชอบจริงๆอะแล้วก็ถูกใจมากๆ เพราะฉะนั้น detail material นะคะ มันก็ต้องแบบ perfect สำหรับมีนานะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น hood collection สองนะคะ ก็เป็นตัวที่สองของแบรนด์นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะนี้มีนาทำจำนวนน้อยมากนะ มีนาก็ไม่รู้นะคะว่าเออมีนาจะแบบมีการ restock ไหมยกเว้นว่ามันขายดีจริง ๆนะคะมีนาก็อาจจะทำการ restock เพราะว่าต้นทุนมันสูงมากนะคะ ทุกคนอันนี้มีนาพูดจริง ๆ เลยนะ แบบสูงกว่าที่มีนาคิดนะ คือบิลออกมาแล้วแบบโอเค hood นะคะนี้เป็นตัวโปรดของมีนาเลยนะคะ ฝากด้วยนะทุกคนนะนี่ตั้งใจมากๆทั้งทีมก็ตั้งใจมาก เรามากันต่อที่เสื้อเชิ้ตกันดีกว่า ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มีนาแบบต้องมาทำเสื้อเชิ้ตแล้วก็ คิดแบบดีไซน์ทำเสื้อเชิ้ตกันด้วยนะแบบทั้งทีมอะคือก็มีเสื้อเชิ้ตแต่ไม่รู้ว่าเชิ้ตดีเนี่ยคืออะไร ก็เลยกว่าจะออกมาเป็นอันนี้นะคะ ก็ลำบากกันอยู่ ก็อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ มีทั้งหมดสามไซส์นะ S M L มีนานะคะใส่ไซส์ S นะ แบบนะคะที่ใส่นะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบบวกๆนะใส่ไซส์ L เพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วแหละ โอเค ก็มี detail นะคะ เหมือนเสื้อ hood เลย นี่ไอตรงที่ลายโค้งนะคะทุกคน นี่สองข้าง แล้วก็ตรงปลายนะคะ ตรง side zip เนี่ยคือปกติมันจะอยู่ข้างๆใช่ไหม แต่มีนาไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนมีนารู้สึกว่าเออ แบบเวลาเราล้วงกระเป๋าอะมันดู make sense กว่านะ แล้วมีนาก็คิดอยู่นะคะว่าเออ มีกระเป๋าหรือไม่มีกระเป๋าดีนะ แต่ว่าถ้ามีนาดูคนส่วนใหญ่อะเขาก็ใช้กระเป๋าตรงนี้กันเยอะนะ อ๋อ แล้วก็มีป้าย tag ตามเคยนะคะ สีม่วงตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงคอเสื้อนะคะ มี tagging นิดหน่อยนะ สีม่วง ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ตรงกระดุมอะมันจะเป็นแบบแอบไว้นะ คือมันจะเห็นแค่เม็ดบนตรงนี้นะคะ เม็ดเดียว แล้วก็ตรงแขนเสื้อนะคะ ก็จะมีเย็บตรงรอยต่อเหมือนเดิมนะ เรามาดูด้านหลังก่อนดีกว่า ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นจีบนะ แล้วก็จะมีแบบเย็บผ่าหลังเลยนะคะ เนี่ย เพราะมันรู้สึกว่าเกาหลีนะคะ ดูชอบอะไรแบบนี้เยอะมาก คือถ้าใครอยากแต่งเป็นสไตล์โอป้าเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์สุดๆ แล้วทรงก็จะมีความ boxy ด้วยนะคะ ตรงข้างล่างนะมีนาทำเป็นแบบตรงนะ ส่วนข้างหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบสกู๊ปนิดหน่อยนะนั่นแหละ มีนารู้สึกว่าทรงมัน สวย คืออันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกง ก็ผ้านี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันมีความ casual นะ คือไม่จำเป็นต้องรีดแบบรีดนะ รีดแบบเรียบอะไรอย่างงี้ คือผ้ามันจะมีความยับในตัวนิดนึงนะคะ เออทุกคนแบบน่าจะพอเข้าใจปะส่วนสีนะคะ มันจะไม่ใช่สีแบบขาวจั๊วะนะ มันจะมีความแบบ off-white นิดหน่อย มีสองสี คือตอนแรกเมียก็กะว่าจะทำสีขาวแค่สีเดียว แต่มันรู้สึกว่าเออมันดูน่าเบื่อเกินไปนะ ก็เลยมีสีฟ้าออกมา อันนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แตกต่างแค่สี ก็ฝากกันด้วยนะคะทุกคนเสื้อเชิ้ตนะคะ คือถ้าคิดแบบมีนาจะมีเชิ้ตนะมีนาคงแบบเออ ก็คงเป็นสองตัวนี้แหละ อันนี้มีนาพูดจากใจนะมีนารู้สึกว่าผู้ชายใส่หล่อชัวร์เนี่ย ส่วนใครที่แบบเอออยากลองแต่งแบบ เทรนด์ office wear อะไรอย่างเงี้ยมีนารู้สึกว่ามีนาคาดว่าปีหน้าเทรนด์นี้น่าจะมานะ จริง อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าชิ้นสุดท้าย เป็นกางเกงสแล็กนะคะ ที่มีนาใส่ถ่ายไว้ในคลิปพูม่าไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูกันได้นะ ก็ถ้าจะให้ทุกคนพูดถึงแบรนด์ของมีนานะคะ ทุกคนน่าจะนึกถึงกางเกงของแบรนด์มีนามากกว่า อย่าง collection ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น cargo เอาจริงๆ collection นี้นะคะก็แอบกดดันมีนานิดนึงนะมีนารู้สึกว่ามันต้องทำให้ดีที่สุดแบบเท่าที่มีนาทำได้ ก็ออกมาเป็นกางเกงสแล็กตัวนี้นี่แหละ มันจะมีความแบบยาวกว้างนิดนึง เอาเป็นว่าเรื่องทรงนะคะ เดี๋ยวไปดู size chart กันเอาเองละกันนะ เดี๋ยวมีนามาพูดถึง detail ก็ปกติกางเกงสแล็กใช่ไหมทุกคนข้างหน้ามันจะเป็นจีบรีด แต่อันนี้นะคะมีนาเย็บให้มันแบบเป็นจีบไปเลยนะ ให้ feel เหมือนกางเกงวอร์ม เหมือนพวก track pants อะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีจีบอีกอันนึงนะคะมีนาชอบแบบ visual ของมันนะ แล้วก็กระเป๋านะคะก็เป็นเหลี่ยมตัดออกมาแบบนี้นะ กว้างเลยกว้างมากมีนารู้สึกว่ามันได้แบบความ visual แบบเป็นสามเส้นดีนะสำหรับมีนานะคะมีนารู้สึกว่าเออมันให้ดูแบบว่า concept แบบการทำซ้ำนะมันแบบสามครั้งอะตึกตึกตึกตาม concept นะคะ Mundane repetition แล้วก็จะมี tracking สีขาวตรงนี้ แล้วก็ tracking อีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง มีสองข้างเลย ส่วนซิปนะคะก็จะเป็นของ วาย เค เค นะ ซึ่งซิปพวกนี้นะคะมันไม่สามารถหาซื้อตามท้องตลาดได้นะ คือต้องสั่งกับบริษัทโดยตรง ที่มีนาตัดสินใจใช้กระดุมนะคะ เพราะมีนารู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบขยับอะไรง่ายง่ายกว่า เพราะว่าแบบถ้าถึงหลวมไปนะคะ มันก็ยังล็อกอยู่นะ แล้วก็ข้างๆนะคะ มีปักคำว่า Kid from Seoul นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มันจะมีจีบรีดนะตรงนี้ตรงขากางเกงข้างหลัง ส่วนกระเป๋านะคะ จะมีกระเป๋าหลอกอันนึงนั่นก็คืออันบนอันนี้ เพราะไม่ได้อยากให้แบบเออมันมี concept ของการทำซ้ำนะแบบไม่มีความหมาย แต่วันนี้ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มี tag ด้วยตรงนี้ ส่วนทรงนะคะมีนาไม่ได้อยากให้มันแบบกว้างเกินไปมีนาอยากให้แบบเออแบบใครใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กว้างไปนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เข้ารูป แต่ถ้าใครอยากใส่ใหญ่นะคะ ก็แค่ up size นะ คือมันจะกองแน่นอน แล้วก็ให้ไปดูว่าเออให้ขนาดเอวเนี่ยมันไม่เกินสะโพกเราก็พอ อย่างของมีนานะคะมีนาใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะอันนี้ ส่วนอันนี้นะคะเป็นผ้าวูผสมกับ poly นะ เพราะว่าถ้ามันเป็นผ้าวูอย่างเดียวนะคะ มันจะแบบว่าเบาบางเกินไป แล้วมันจะซักลำบาก น่าจะได้แค่แบบซักแห้งอย่างเดียวนะ ส่วนกางเกงอันนี้มีนาแนะนำว่าให้ซักมือแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกางเกงนะคะ ที่มีเป็นความภาคภูมิใจของมีนาและทีมอีกตัวหนึ่งนะ Perfect Slack ส่วนหมวกอันนี้ มีนาไม่ทำออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนไหม เป็นหมวกแก๊ปนะคะ สีดำกับสีน้ำเงิน ที่มีนาไม่ทำสีม่วงออกมานะ เพราะว่ามีนาอยากทำให้มันอยู่ใน concept ของออฟฟิศนะคะ ก็คือสีน้ำเงิน และถ้าจะทำสีม่วงเพิ่มอีกอันนึงอะงบไม่พอนะ ข้างหน้านะคะจะเป็นลายปักนะคะ เอฟเฟกของ G-Lock นะเออแล้วมีนาก็จะปักทับไปอีกครั้งหนึ่งก็เล่นคู่สีนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นออกสีออกแนวแบบครีมครีม peach peach รู้สึกว่าพอมันอยู่บนสีน้ำเงินนะคะมันดูสวยดีนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีประจำแบรนด์นะคะ สีม่วงกับสีขาว อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงแบรนด์เลยนะคะทุกคนจะเป็นสีแบบออกอมน้ำเงินหน่อยๆ และข้างหลังนะคะ ก็จะมี tag อย่างนี้นะคะ ก็อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็มีเหมือนกันนี่ ก็เดี๋ยวมีนาลองใส่ให้ดูนะคะ เป็นหมวกทรงประมาณนี้อุ้ยอันนี้มีนายังไม่ได้ปรับนะ โอเคก็หมดแล้วนะคะ ครบแล้วนะ นี่สีน้ำเงิน นี้ปรับโหลดขึ้นมาหน่อย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ทุกคน collection นี้นะของมีนานะ ของมีนาแล้วก็ทีมด้วยนะคะ คือมีนาไม่ได้อยากให้ทุกคนคิดว่าแบบเออเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะมีนาคนเดียวไม่ใช่นะคะ คือเบื้องหลังมีอีกเยอะ แต่แค่ไม่ประสงค์จะออกกล้อง ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยแล้วหรือยังไม่ปล่อยมีนาไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ถ่ายคลิปตอนนี้อยู่นะคะ คือยังไม่ได้ปล่อยนะ ถ้าชอบก็ฝากทุกคนแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ ฝากบอกทุกคนบนโลกให้ด้วยนะคะ กระจายกระจายข่าวกันนะ ถ้ามีนาพูดตามตรงนะคะ ไอ้พวก collection นี้นะคะ เล่นซะงบมีนาหมดเลยนะ ทุกอย่างนะคะมีนารู้สึกว่าต้นทุนมันสูงกว่า collection ที่แล้วเยอะเลยนะ เพราะมีนาเลือกผ้าเลือกทุกอย่างที่แบบมันดีแล้วก็รับ feedback ต่างๆนานาด้วย แล้วก็มาแก้ไขปรับปรุง ก็ปีหน้านะคะมีนาตั้งใจแบบปล่อยเป็น collection เล็กๆนะคะ อย่างปีนี้มีนาได้แค่ปล่อยสอง collection ใหญ่ คือมีนาตอนนี้มีนาก็เข้าใจแล้วนะคะว่าการทำหนึ่ง collection เนี่ยมันคือใช้เวลาเตรียมการล่วงหน้าแบบนานมากๆ นี่ค่ะมีนาเร่งมากนะเนี่ย อันนี้คือ delay มาสองเดือนนะคะทุกคน และมีนานะคะก็คือ ขัดกับคำพูดที่ทุกคนเตือนนะคะว่าอย่าปล่อยในเดือนธันวานะช่วง สิบสอง สิบสอง ช่วงเซลล์ คือถ้ามีนาไม่ได้ปล่อยตอนนี้นะคะก็คงไม่ได้ปล่อยแล้วนะ collection นี้ โอเคก็ไปแล้วนะคะทุกคนฝาก A Kid from Seoul นะคะ แล้วก็หัวใจมีนาด้วยนะ ส่วนใครอยากติดตามแบรนด์ A Kid from Seoul เบื้องหลังการทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องมีนาด้วยนะคะ โอเคก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็ฝากอุดหนุนมีนาด้วยนะคะ อย่าลืมไปแท็ก ไอ จี แบรนด์มีนาด้วยนะ เดี๋ยวมีนาจะเข้าไปกดไลค์ ส่วนใครที่ยังไม่มีคาโก้ ก็อย่าลืมไปกดกันได้นะ แล้วก็ อันนี้ spoil นะคะ ปีหน้าจะมีคาโก้สีใหม่ แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยน detail เล็กน้อยสักอย่างนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย ส่วนสร้อยคอนะคะ มีคนถามถึงอยู่เหมือนกันนะว่า เมื่อไหร่จะปล่อยทำขาย อันนี้มีนาน่าจะเปิด pre นะคะ พูดตรงๆนะ เพราะมีนากลัวว่าไม่มีใครซื้อนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครซื้อสร้อยคอมีนาบ้าง โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน คลิปยาวไปแล้ว บ๊ายบาย